ยางจ้า
ระหว่างที่พี่เสือกำลังตัดสินใจว่าคืนนี้จะนอนไหนมี เอฟ ซี นะฮะส่งข้อความมาว่าควรจะนอนโรงรถ
นะคะ
หรือว่าไปนอนบนแคร่หน้าบ้านแม่คำใสนะครับ อยู่ๆก็
เอ็น
นะฮะเห็นใครสักคนเดินเข้ามานะ
มีพี่ไทยบ้านนอกมา
คุณ
คุณคุณคุณ
คุณ
ใจไว้ยังบ่ได้สำเร็จ
คุณครับคุณครับ
คุณ
เอาดอกไม้ดอกลัง
แม่พี่ไทยบ้านนอกมา
บ้านของคุณลุงนะครับ
สวัสดีครับ
กำลังทำคลิปกันอยู่
กล้วยไม้ที่จะไปเป็นต้นมะขาม
อุ้ย
จ้าไม่มี
ต้องรอ
อุ้ย
อะไรค่ะแม่ไม่มีอะไร
ทางอาจารย์สักหน่อย
อุ้ย
พวกเราก็จะเป็นคอนเทนต์แบบนี้แหละค่ะ นะคะไม่ค่อยซีเรียสกับคอนเทนต์ของเรา
สวัสดีครับผม สบายดีครับเสียงไผ่โน้ใจ
คุณมายังไงเงียบกริบเลยเนี่ยไม่มีสัญญงสัญญาณมีการแจ้งเตือนอะไรเลยเหรอ
ผมไม้ผมตอก โอ้ยผู้ใดเนาะบาทนี้
สวัสดีค่ะนิกกี้
ใช่แล้วนะครับ
นิกกี้รู้ไหมว่าใครมา
แอดตู้
ไม่ใช่เสียงสายลับสายเลิฟอีกอย่างเนาะบาทนี้ใครรับมีดรับผ้าเนาะ
นิกกี้ นิกกี้ใครมารู้ไหม นี่
ผ่านไปยี่สิบนาที
นี่คนนี้มาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
พี่ไทย
ด้วย
ครับ
บ้านนอกนะคะสวัสดีค่ะ
ความยินดีครับผมด้วยความยินดีครับ
ผม
พี่ไทยบ้านนอกหายไปไหนมา
ครับผม โอ้อยู่ในใจเสมอครับ
มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง
ว่า
ครับ
คอมเมนต์มาในช่องแอนชาแนล
ว่า
ครับ
ปิดแมสนิดหนึ่ง
ได้ได้ด้วยความยินดีครับ
จ้ะ
อ่า
นี่นะครับ
เอาเม็ดกับเม็ด
มีเอฟซีท่านหนึ่งที่คอมคอมเมนต์
พี่ไทยบ้านนอกมานะครับ
คอมเมนต์เมนมาว่าจากไหน
จ้ะว่า พี่แอนคะ
ครับผม
พี่ไทยบ้านนอกหายไปไหน
อืม
นี่
เหรอครับ
เขาไม่ไลฟ์สองสามวันแล้ว
นะครับพี่ไทยบ้านนอกนะครับ
มีคนถามเหมือนกัน
โอ้ครับผม
เออ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ไทยบ้านนอก
เออเอออย่าอย่า
ครับ ขอบคุณ
อย่า
มีคนถามเหมือนกัน
หลายๆครับ
อย่าอย่าบังกล้องต้นต้น
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
ต้นบังกล้องพี่
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษขอโทษ
นะคะ
นึกว่ารถมาขโมยอะไร
ครับ ครับผมสิมา
เออ เออ
ขโมยดอกมะขามมาซะละ
เออต้นต้นต้นเอากล้องพี่มานิดหนึ่ง
ตกใจหมด
ได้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 
ป้าว่าจะวิ่งเข้าไปเอาปืนเลยนะ
โอ
โอ้ครับผมด้วยความยินดี
้ นี่นะคะแม่คำใสของจริง
ปืนไม่มีกระสุนบอก
โอ้เขาเขาบอกว่า
อย่าเล่นกับแม่นะคะแม่ของจริง
แม่ก็เลยถามว่าอะไรแอนอะไร
อืมอืม
เออ
ครับผม
แม่จะวิ่งเข้าไปเอาแล้วนะ
ครับ
อืม
ใช่ค่ะแม่ก็เป็นรปภนะคะ
เออ แม่จะวิ่งไปเอาปืน
ครับผม
เออ ก็แอนก็
เออ
นี่นะครับ
เป็นรองพอเหมือนกัน
อ่ะถามก่อนหายไปไหนมา เอฟ ซี ถามถึงด้วย
เออ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าอย่าบังแม่อย่าบังแม่
ก็ จักสีตอบไปไงเนาะพอดี
เออตั้งเลยตั้งเลย
คือก่อนนั้นอ่ะผมก็ไปหาไปตาม
จ้ะ จ้ะ
ไปหาคุณลุงอยู่บ้าน
ป้าคำใส
อ๋อ
วันนี้
เออขอบคุณค่ะ
ก็เมื่อนั้นไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนไถนาเนาะ
นี่นะครับ
ครับ
จ้ะ
ก็ไปหาคุณลุงอยู่บ้านแล้วก็เอา
ตำรวจมา
ต้น
เรียกคน
มะคุ้ง
อืม
อืม
แล้วก็มะเขือ
ครับ
ค่ะ
ไปมอบให้ทางลุงเสือกับภาษา
อ๋อครับ
นี่นะครับ
ประมาณสี่ร้อยต้นนี่แหละ
โอ
ป๊าด ครับผ้ม
ครับผมคือคือคือนั้นผมนอนอยู่นี่เนาะ
เมื่อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กด
อืม
ผม
เออ
แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคุณหญิงนะครับก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับสู้ๆนะครับ
นอนอยู่นี่ ตื่นมาตอนเช้าผมไปเยี่ไปเยี่ยมลุงอัน เอ่อเยี่ยมพี่มานากับพี่อนุวัฒน์
คุณฝั่งไทยพรนะครับก็
อ๋อ ครับ
เสร็จเรียบร้อยคุยภารกิจอย่างเรียบร้อยผม
ส่งดอกไม้มาแล้วก็ให้กำลังใจนะครับคุณ
อืม
ก็ออกมา
เอ็น เค
ครับ
ค่ะ
ออกมาเลย
ไอ วาย แซด นะครับก็
อันเบิ่งในไลฟ์สดมีแต่พี่น้องยูทูบเบอร์เฮาไปบ้าน
ส่งยิ้มมาให้นะครับ
อืม
ไปไปบ้านลุงเสือภาษา
ครับ
ครับผม
ก็เลย
ค่ะ
เดี๋ยวค่อย
คุณลุงมาไถนาอยู่
อา
ทีหลังนะครับ
โอ้
เขาก็เลยโอ้เอา
เออ
บ้านนี้เขาจะเอามาเอาต้นไม้ลงอันนี้ผัดสิบไดปลูกบ้านนี้
อืม
อืม
เพราะว่ายังของเก่าก็ยังอยู่นะ
ครับ
ของเก่ายังเหลืออยู่ประมาณบาง
จ้าจ้า
ครับ
สามสิบหรือห้าสิบเนี่ย
ครับ
ก็เลยเออทางงานเขาก็เอาต้นไม้นี่ไปให้ทางลุงเสือภาษาเป็นหยัง
ครับ
ก็เลยไปเลยมือน่ะ
ครับ
ก็ย่าวไปห้นพุ่นล่ะ ก็กลับมาก็จนมืดมื้อนั้นก็นะ
จ้ะ นี่แหละ คือเรื่องที่ แอนสงสัยมาก
ว่า ว่า
ว่า
วันนั้นพี่ขนต้นไม้มา
ครับ
เต็มคันรถ
แมน
อยู่ๆพี่หายไปทั้งวัน
หายไป
ครับผม
แต่พี่ไปโผล่ที่ไร่ของ
ลุงเสือภาษา
ลุงพล
เออ
อยู่กับลุงพล
ครับ
แอนก็เลยสงสัยว่า
ครับ
เราก็รอที่จะช่วยขนต้นไม้ลงจากรถ
ครับผมขอบคุณ
อ๋อ เพราะปกติ
นี่คือ
หลาย
เราจะทำแบบนั้นใช่ไหม
เรื่อง ใช่
ทำแบบนั้นโอ้
ๆขอบคุณหลาย
จู่ๆเปิดไลฟ์ขึ้นมา เขาบอกว่า
อืม
พี่ไทยบ้านนอกไลฟ์สดอยู่ที่นู่น
ๆครับผม
อืม
อ้าว แล้วไปตั้งแต่เมื่อใด
กับพอดีออกมาจากพี่มนากับพี่นวัดก็เหงาเลยนะ
บอกขาแม่ค่ะ
ยิงยาวเลย
ครับยิง
ไปคนเดียวบ่
จ้ะ
ยาวไปเลย
กกอกรัก
ฮะ
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
อ๋อ
อืม
ที่ทำ
วันนี้กับพอดีกลับมากับค่ำเนาะมื้อนั้น
จับมือกัน
อ่า
หลังจากหันมาก็เอารถมาเช็คมาอย่างสองสามมื้อ
ไว้ให้แน่น นะคะจ้
โอ
เพราะว่ารถ้มีปัญหานะ
า
จ้ะ มีหน้าเอฟ
แล้วก็
ซี ถึงได้คอมเมนต์กับช่องแอนว่า พี่แอน
ครับผม
พี่ไทยบ้านนอกเขาไม่สบายหรือเปล่า
ยังไง
ครับผมก็
เขาหายไปเขาไม่ไลฟ์สดสองสามวัน
อืม
แอนก็เลยบอกว่า อ๋อ ไม่ได้ยังไม่ได้ติดต่อเลย
ครับขอบขอบคุณในความเป็นห่วงนะครับขอบคุณ
ฮัลโหลมีคนเข้ามา
ค่ะ
แล้ว
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณเอฟ
ก็มันมีภารกิจหลายอย่างอยู่
ซีเนาะ
จ้าไม่เป็นไร
ครับผม
ก็พอสมควรอยู่นะแต่
ค่ะค่ะ
ฮัลโหล
ว่ามันบางบางอย่างก็โอ้เราก็ต้องแก้ด้วยตัวเองอะนะ
ครับ
สัญญ
จ้ะ
ก็พอสมควรอยู่
า ได้ยิน
ก็เลยเอออ่ะ
อ่า
ผมมามาแล้วก็กดกด
ทีนี้ก็เลยเออเฮา
ช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
มันหลายมื้อแล้วเมื่อคืนก็
ไม่ได้ยิน
ทีแรกว่าเมื่อคืนก็จะขึ้นมาพอดี
แล้วจ้า
ค่ะ
เล็ก
บ่พร้อมมาได้ก็เลยเอามามื้อนี้ละ
อืม
ได้ยินค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เอาต้นไม้ไม่ได้เอาอะไรมาด้วยเพราะว่าจะของเก่าก็ยัง
ค่ะ
สาวดา
เหลืออยู่
ครับ
จะ
สีเคลียร์
ค่ะ
กลับมา
ของเก่าให้เสร็จก่อน
อืม
ก็จังว่ากันใหม่นะ
แล้วนะ
ครับ
ทีนี้ก็คือคือฮอดพี่น้องทุกท่านอยู่นะครับผม
จัญญา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเฮากับมีความรู้สึกว่า
อินทิ ชัยโย
คุณลุงเพิ่นมาอยู่เนาะ เฮาก็เคย
แมน
ข้าว
เคยอยู่กันเนาะเฮา
ครับ
แมน
เคยอยู่เวียนอยู่ยามกันเฮากับมี
เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ความรู้สึกคิดถึง
จ้า
เอ่อเพื่อนๆด้วยกันทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ลักษณะนี้
อ่าอันนี้คือขอทางความรู้สึกของพี่นะคะ
ว่า
วันแรกกับจนถึงปัจจุบัน ความรู้สึก
แม่เสือสาวน่ากลัวจัง
ที่ เอ่อ มีต่อครอบครัวของลุงนะคะ
ป้าคำใส
อยากฟังความรู้สึกพี่มากเลยค่ะ
อ๋อความรู้สึกไทยบ้านนอกวะ
ครับผม
คือ เฮามาแรกๆเนาะ
ปอง
เฮามาแรกๆเฮามีความรู้สึกว่าเออ อ่ะเฮ็ดจังไดก็แล้วแต่นะครับการ
แม่คำใสเป็น
ตามที่เคยผมเคยพูดไว้ตั้งแต่แรกนะครับเฮา
มา
เฮาเฮาเบิ่งลุงนะเฮาเข้าใจอยู่แล้วในกรณีของคุณลุงนะเฮาก็ให้กำลังใจคุณลุงมาโดยตลอดอยู่เฮากับ ในไม่ว่ากรณีอะไรก็แล้วแต่แต่ในใจเราก็คือ
ครับ
เราโอเคเราให้กำลังใจคุณลุงคุณป้าในทุกกรณี
ป้าคำใสเป็น
ค่ะ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะทีนี้เขาก็ขึ้นมาขึ้นมาก็เลยว่าเออในเมื่อเห็นพี่น้องเพิ่น
ค่ะ
ทำหน้าที่ยูทูบเบอร์นะ
ครับ
เขาก็อยากเรียนรู้อะไรที่มันใหม่ๆ
อะไร
ครับ
แต่ว่าด้วยความเขาบ่พร้อมเขาก็ดิ้นรนขวนขวายมาโดยตลอดนะ
ครับจ้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
า
ก็ตั้งแต่พูดละ
ไม่เป็นไร
ก็มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแต่
ครับ
สวัสดี
สิ่งตลอดระยะเวลาไม่ว่าอะไรสิ่งอย่างสิ่เกิดขึ้นกับคุณลุงคุณป้านะ
อืม
ค่ะ
เขาก็คือ เป็นกำลังใจให้คุณป้าทุกกรณี
ครับ
เนาะ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือจิตใจของไทยบ้านนอก
ครับ
ค่ะ
นะครับผมบ่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่
ถูกต้องแล้วลูก
ครับ
นะครับ ถึงแม้ว่าจะ คนอื่นอาจจะเป็นมุมมองอย่างอื่นก็แล้วแต่แต่
ครับ
ค่ะ
มุมมองของไทยบ้านนอกนี่คือคือ เอ่อ เป็นกำลังใจทุกกรณีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็มีความเชื่อในตัวของเราอยู่
จ้ะ
ค่ะ
นะครับ ว่าโอเคนะครับ ผมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่เราทำไป เรามาตรงนี้ก็เหมือนที่ทำงานของเรา
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ครับ
ก็เหมือนที่ทำงานของเราก็เหมือนบ้านของเราก็เหมือนเอ่อที่เรามาพึ่งพาอาศัย
แมน
คุณงามความดีบุญบารมีของเพื่อน
แมน
ถูกต้อง
อืม
สิ่งไหนที่เราทำได้ก็ทำไปเลยครับ
ครับ
เราบ่ต้องคืนอย่างไร
ค่ะ
ครับ
อืม
เนาะ
นะครับ เพราะว่า
โอ้ โดนใจมากเลยค่ะคำนี้
ความ ความรักความจริงใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่เราได้รับมาจากลุงมอบให้ทุกคนนี่ก็มาก
จ้ะ
ครับ
พอแล้ว
ไทยบ้านนอกนี่
ครับผม
หน้าหลังก็เหมือนเดิม
ครับผมขอบขอบคุณครับผม
แม่ไว้ใจพอ เห็นไทยบ้านนอกก็ดีใจมากเลย
ดีใจสบายใจอุ่นใจ
นะครับขอบคุณหลายๆครับ
สบายใจอบอุ่นใจเนาะ
ครับ
ครับผม
เหมือนกับมีสิบคนเด้อไทยบ้านนอกมานะ
ครับ
สาธุครับผม
ก็มีแอนมีเสือแล้วก็แม่คำใสพ่อฟื้น
จ้ะ
อืม
ครับผม
ต้นฮักก็เพิ่งมาเขาปวด
ครับ
อืม
ขา
ครับผม
ครับ
ค่ะแม่
ไทยบ้านนอกนี้ถ้า